สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel นะครับ วันนี้ลุงพรมีเมนูเด็ดนะครับผมวันนี้ลุงพรจะทำลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์นะครับที่น้องลิซ่า BLACKPINK นะครับผมที่เขากำลังมี ความฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ลุงพรจะ ทำกับเขามากนะครับเดี๋ยวมาดูครับเมนูเรามีอะไรเนี่ยกล้องมาดูเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของน้ำจิ้มที่ลุงพรจะทำนะครับเป็นสูตรน้ำจิ้มพริกเผานะครับผม เดี๋ยวลงมาดูกันว่าเราจะทำแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวจะตกเทรนนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันเดี๋ยวเราจะปั่นพริกก่อนนะครับ พริกเรามี2ชนิดนะครับท่านผู้ชม อันนี้ พริกใหญ่นะครับพริก เราเอาไปทอดก่อนนะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนี่ครับอันนี้ก็จะเป็น พริก เล็กนะครับแล้วก็เอาทอดแล้วนะครับก็ใส่ลงไปนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหอมเจียวนะครับ ก็ใส่ลงไปอีกเหมือนกันนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวจะตกเทรนลุงพรก็ไม่ตกเทรนเหมือนกันนะครับ นี่รากผักชีใส่ไปด้วย โอเคปั่นเลย โอเคท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับผมนี่ นี่นะครับพริกของเรา น้ำจิ้มลูกชิ้น สูตรโบราณนะครับเขาบอกว่ามีตำนานมาเป็น40 ปีเลยนะครับผมของจังหวัดบุรีรัมย์เขานะครับ ผมลองเข้าไปดูโอ้โห เขาจะมี ยืนกินมีร้านเยอะมากครับท่านผู้ชม เราก็กลัวตกเทรนเราลองมาทำตามเขามั่งครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่พวกเครื่องปรุงไปทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำ กระเทียมดองนะครับใส่ลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลือเดี๋ยวเราค่อยๆใส่แบ่งใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าหากมันไม่เค็มยังไงเดี๋ยวเราชิมแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกทีนะครับ นี่เราจะใส่น้ำตาล2สูตรเลยนะครับอันนี้เป็นน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าวของเรานะครับ นี่ ปกติเขาจะใส่น้ำตาลทรายนะครับเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ อันนี้เราใช้น้ำตาลทรายขาวด้วยนะครับก็แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนส่วนน้ำตาลทรายนี่นะครับ หากมันไม่ ได้รสเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มมันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับนี่ เขาบอกว่าได้ความหวานความเปรี้ยวความเผ็ดนะครับ สามรสเลยนะครับ ใส่ลงไป นี่ ส่วนน้ำนั่นเดี๋ยวเราเพิ่มเติมได้ทีหลังนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับก็ใส่ลงไป นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไฟนะครับ กวนให้น้ำตาลละลายให้มีความเหนียวอ๋อที่สำคัญเราลืมไปหนึ่งอย่างครับแป้งมันเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราเอามาครับ นี่นะครับผม เราก็เอามาตั้งไฟแล้วนะครับเราก็กวนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายให้หมดนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไอ้นี่นะครับที่เราละลายน้ำไว้รอแล้วไอ้ที่เราบอกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวลืมนะครับ เป็นไอ้ แป้งมันนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลปี๊บละลายให้หมดก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที นี่นะครับน้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสดูนะครับผม ความเปรี้ยวได้ความหวานได้ครับเดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปอีกนะครับ เกลือที่เหลือเดี๋ยวเราใส่ไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผม นี่ เราก็รอให้มัน เกลือละลายให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ให้ มันเดือดสักแป๊บนึงแล้วเราก็จะใส่ ไอ้ แป้งมันลงไปนะครับ เพื่อให้มันมีความข้นความหนืดนะครับ ตาลเราก็งวดมาพอสมควรแล้วนะครับทีนี้เราจะใส่แป้งมันแล้วนะครับผม เราก็ใส่ไปแล้วก็คนไปด้วยนะครับ ทีเดียวเลย นี่ ก็เดี๋ยวให้มันมีความหนืดแล้วเราก็จะยกลงแล้วนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นแล้วมันก็จะหนืดไปกว่านี้อีกนะครับ นี่เห็นไหมล่ะครับสวยไหมล่ะครับคุณผู้ชม โอ้ นี่นะครับ BLACKPINK ลิซ่าลูกชิ้นยืนกิน เมืองบุรีรัมย์นะครับตำนาน40 ปีนะครับผม <laughs> ก็ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมให้กับลุงพร Channel นะครับ ช่องน้อยๆของเราโอเคไปแล้วนะครับผม ครับนี่ ตอนนี้เราก็จะมาทอดลูกชิ้นนะครับผม นี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ว้าว มาดูกันว่าลูกชิ้นยืนกินของเราจะเป็นยังไงนะครับ ใส่ไป นี่นะครับ มีแบบไหนใส่แบบนั้นนะครับ อันนี้ลุงพรมีแบบนี้ลุงพรก็จะใส่แบบนี้นะครับ บางทีเขาก็จะมีลูกชิ้น ปลา ลูกชิ้น อะไรนะกุ้งนะครับ แบบสีเหลืองๆนะครับ อันนี้ลุงพรขี้เกียจออกไปหาซื้อมีแบบนี้ก็จะเอาแบบนี้เลยนะครับนี่ ใส่ลงไปนี่นะครับ สวยงามมากคุณผู้ชม เลิศ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกลูกชิ้นปูเราจะสุกไวเหลือเกินเลยนะครับผม แล้วก็ นี่ครับ เมื่อมันสุกแล้วก็อย่างนี้เลย นี่นะครับ สวยงาม <laughs> ลูกชิ้นยืนกินนะครับท่านผู้ชม ทอดไป อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ก็เสียบไม้เลยนะครับนี่นะครับ นี่ นะครับ อันนี้สุกแล้วเราก็จะเสียบไม้เลยนะครับนี่ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเสียบพวกลูกชิ้นมั่งนะครับนี่อันนี้ลูกชิ้นก็สุกแล้ว ก็ใส่ไม้ไปเลย ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ท่านผู้ชมมาเลยนะครับผมน้ำจิ้มของเราก็เสร็จไปแล้วตอนนี้เราก็ลูกชิ้นเราก็เสียบทอดจะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปชิมกันแล้วนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็คือ น้ำจิ้มที่เราทำนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกชิ้นยืนกินนะครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดจาก บุรีรัมย์นะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นที่เราทอดก็ เดี๋ยวเราลองมา ชิมกันนะครับผมนี่ ชิ้นยืนกินเนาะเราก็ต้องยืนกิน <laughs> จิ้มเข้าไปนะครับ นี่เขาบอกต้องทำแบบนี้ นี่นะครับ โอ้ เด็ดเด็ด เยี่ยม ครับ โอ้ นะครับท่านผู้ชมครับมาทานด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ ไส้กรอกนะครับ เลย นี่ครับท่านผู้ชมตามรอยBLACKPINK นะครับผมน้องลิซ่านะครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ก็อร่อยก็อร่อยจริงครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดของบุรีรัมย์เขาเลยนะครับ อร่อยจริงเด็ดมาก ก็ ท่านผู้ชมท่านใด อยากลองไปทำทานก็ลองไปทำทานดูนะครับง่ายๆ สูตรง่ายๆครับ เดี๋ยวลุงพรจะให้สูตรไว้ข้างใต้คลิปนะครับผม นี่นะครับ ชิ้นยืนกินให้กินแบบนี้ ให้จิ้มแล้วก็เอาขึ้นมากินนะครับแต่ห้ามเอาไปดูด แล้วก็เอาลงไปจิ้มนะครับ หมด ก็ คลิปนี้ก็ ไปก่อนแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปกินกันต่อนะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลุงพร Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ